สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทุกคนจ้ะ มื้อนี้มาพบพ้อกับน้ำฝนอีกคือเก่าจ้ะพี่น้อง รถเสี่ยมืดติดพี่น้องบัดนี้ ในรถเสี่ยหนึ่งมาดึงคือเก่าละจ้ะ เบิ่งว่าสิขึ้นบ่พี่น้อง เพิ่นสิมาไถที่หม่องนี้ล่ะพี่น้อง มันจักไร่นี่ล่ะจ้ะ เอาพี่น้องลองดึงเบิ่งดูจ้ะ เสี่ยหนึ่งมาดึง เดี๋ยว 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 ลองดึงไหม ลองดึงไหม
ตั้งลำใหม่บ่นุ่ม ฮะ
ล้อลงข้างนึงแล้ว เดี๋ยวตั้งลำใหม่ก่อนพี่น้องบัดนี้ อย่านั่นอีกเด้อพี่น้องเอ้ย
สลิงมีสองเส้นบ่ สลิงมีสองเส้นบ่ สลิง
ลองดึงเสายาวเบิ่งดูพี่น้องบัดนี้ มันสิขึ้นบ่ แม่รถเสี่ยหนึ่งก็เกือบติดพี่น้องว่าหั่น ถ้าย้อนเสียงหรือว่าจั่งใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อจ้ะ ย่านย้อนแสงเนาะพี่น้อง พี่น้องบางคนก็สิถามหลายว่าเป็นหยังเสียงน้ำฝนคือเปลี่ยนไปเนาะจ้ะ อาจสิเป็นหวัดแหน่จักหน่อยล่ะพี่น้องช่วงนี้ เทิงฝนก็ตกเร่งเนาะจ้ะ ถึงบ่ทันได้ขึ้นอยู่พี่น้อง รถเสี่ยมืด เดี๋ยวนี้ดินก็สิอุ้มน้ำดีเนาะจ้ะ จักหน่อย เพราะว่าฝนมันก็หัวก็ตกเซาใหม่เนาะจ้ะ มันก็ไถได้แน่บ่ได้แน่ล่ะพี่น้อง แต่มันก็เข้าเดือนตุลาแล้วเนาะจ้ะ เฮาก็สิถ่าเตรียมดินปลูกอ้อยบัดนี้พี่น้อง ลุ้นไปพร้อมๆ กันพี่น้องบัดนี้ เอาพี่น้องเริ่มขึ้นแล้ว ไปไป ขึ้นแล้วพี่น้องบัดนี้ แล้วก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำฝนเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปแหน่เด้อจ้าพี่น้อง ผู้ใดที่กดไลค์กดแชร์ให้น้ำฝนแล้วก็ขอขอบพระคุณหลายๆ เนาะจ้า ผู้ติดตามเก่า ผู้ติดตามใหม่ที่เข้ามารับชมล่ะจ้า น้ำฝนก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ไปแล้วจ้า